สวัสดีค่ะ มาพบกับการเขียนอีเมลอีกครั้งนะคะ อา อาจารย์ลดาสอนอีเมล์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเขียนอีเมล์สอบถามรายละเอียดกันนะคะ ตัวอย่างรูปประโยคที่ใช้ ในการเขียนอีเมล์สอบถามรายละเอียดมี ดังนี้นะคะ อันแรกเราจะใช้คำขึ้นต้นแบบสุภาพว่า Could you please send me price list หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะ ถามเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ price list เราก็สามารถเปลี่ยนตรง คำในวงเล็บได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง ขึ้นต้น ด้วยความสุภาพเหมือนกันนะคะ ใช้ would Would you please give me the following information นะคะ ก็คือ กรุณาให้ข้อมูลดังต่อไปนี้กับฉันด้วยนะคะ อันที่สาม Do you have any information regarding filter sheet นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราต้องการ ถามข้อมูลตรงไหนก็เปลี่ยนในวงเล็บได้เลยนะคะ ต่อไปมาดู sample email กันนะคะ อีเมลทุกครั้งเราก็ต้องเขียน subject ก่อนนะคะ subject product inquiry Dear Mister David นะคะ During a recent visit to the Natural Home Exhibition, I saw a sample of your rubber tile flooring. This type of flooring would, I think, be suitable for the ground floor of my house, but I have not been able to find anyone who is familiar with it. Would you please give me the following information? Number one, what special preparation would be necessary for the underflooring? อันนี้เขาถามว่าสิ่งอะไรที่เราต้องเตรียม ที่ต้องเตรียมพิเศษสำหรับพื้นใต้ดินนะคะ Number two, what colors and designs can the tile be supplied? แบบและสีของกระเบื้องอะไรที่มีอยู่นะคะ Number three, are the tile likely to be affected by rising damp? กระเบื้องมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบจากความชื้นที่เพิ่มขึ้นหรือไม่นะคะ Number four, would it be necessary to employ a specialist to lay the floor, and if so, can you recommend one? อันนี้บอกว่า อันนี้ก็บอกว่า จำเป็นไหมนะคะ Would you be necessary ก็คือจำเป็นไหมที่จะต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาปูพื้นนะคะ If so ก็คือถ้าเป็นเช่นนั้นก็คือถ้าจำเป็นนะคะ คุณช่วย recommend แนะนำได้ไหมนะคะ แล้วก็ปิดอีเมลนะคะ closing email ด้วยประโยคที่ว่า I would appreciate your answer to this question แล้วก็ ลงท้ายนะคะ best regard แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้เขียนนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับอีเมล์สอบถาม พวกเราสามารถนำตัวอย่างรูปแบบประโยค เหล่านี้ไป ปรับใช้กับการเขียนอีเมล์ ธุรกิจของพวกเราในการทำงานได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครู ลดาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ